ไปแลกกันที่อันดามันใต้รักข้าวนะครับททท.พังงาจัดกิจกรรมทดสอบเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำครับตามแนวนโยบาย บี ซี จี นำสู่การท่องเที่ยวที่ปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์อย่างยั่งยืนนั่นเองครับ โดยนายทะลึงศักดิ์นุชประอ้านกับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องรวมต้อนรับคณะกิจกรรมทดสอบเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำหรือว่า low carbon นะครับเส้นทางเชื่อมโยงจังหวัดพังงาและภูเก็ตที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับอบองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะครับองค์กรมหาชนและก็สมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยนะครับนำสื่อมวลชนนะครับและบริษัทนำเที่ยวชั้นนำเนี่ยเดินทางร่วมทำกิจกรรมทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับไทยตามแนวทาง บี ซี จี นำไปสู่การท่องเที่ยวที่ปล่อยคาร์บอน สุทธิเป็นทุ่นอย่างยั่งยืนนะครับนะก็น่าจะปั่นจักรยานเล่นแบบนั้นเลยครับน้องงอม
นั่นแหละค่ะ โดยกิจกรรมนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางนำร่องที่ทททเนี่ยได้มีการออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์กิจกรรม ประกอบไปด้วยการพายเรือคายักล่อง ที่คลองสร้างเน่นะคะ การเล่นกีฬาโต้คลื่น การปล่อยเต้าคืนสู่ท้องทะเล แล้วก็การเดินเที่ยวยันเมืองเก้าตะกั่วป่าการศึกษาความสมบูรณ์แล้วก็ความหลากหลายทางชีวภาพโรงแรมเข้าลักเมอร์ลินรีสอร์ท
อืม
การทำสปาห่มทรายจากภูมิปัญญาชาวบ้านชุมชนไม้ข้าวกันค่ะ ซึ่งทั้งแมททั้งเพลงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ลดค่าการเกิดคาร์บอนค่ะ แล้วก็นำไปชดเชยคาร์บอนเครดิต แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาโลกร้อน แล้วก็ก๊าซเรือนกระจก ภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการแลกเปลี่ยน ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แล้วก็การขับเคลื่อนประเทศไทยสู้สังคมคาร์บอนต่ำที่ปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์อย่างยั่งยืนภายในปี สองพันหกสิบห้า ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหมก็ราวๆอีกสี่สิบสาม
อืม
ปี โอ้นะคะ
อืมครับผมอ่ะกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อ่ะ